วันนี้ มาให้ ข้อคิด มุมมอง ง่ายๆเข้าใจเร็วไว แล้วได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ ก็คือ เราจะไม่ทำการเมืองเดิมคือเมืองเก่าที่ไปเลือกตัวแทน หมดยุคเราทำให้มันหมดยุค ไม่ใช้ตัวแทนแล้วเราจะเป็นตัวจริงประชาชนนี่แหละครับปกครองประเทศเองได้ นะยุคนี้ทำได้นะครับ การเขียนแอปพลิเคชันเขียน6 เดือนก็เสร็จแล้วแต่ช่วงที่ท่าน ช่วงเปลี่ยนถ่ายเนี่ยมัน2 ปี 2 ปีเนี่ยมันปกครองตัวเองได้ใช้มือถือได้อยู่แล้วล่ะ นะ แต่ช่วง2 ปีมันจะมีรัฐบาลเฉพาะกาลดูแลซึ่งรัฐบาลเฉพาะกาลนั้นมีอำนาจ3ดุล นะไอ้3ดุลเนี่ย มันต่างกับพวกสสพรรคการเมืองนะครับ มันดุลเดียว สมมติได้รับเลือกไปได้แค่ดุลเดียวนั่นเอง นะสสนะดุลเดียวหรือพรรคก็ได้ดุลเดียว นะ ทีนี้เขาจะต้องไปคุยกัน ต้องไปเจรจาคุยกันอีกเพื่อจะรวมตัวกันใหม่เพื่อที่จะ จัดตั้งคณะรัฐบาล จึงมีอีกดุลหนึ่งขึ้นมานะเมื่อมีคณะรัฐบาลจึงมีอีกดุลหนึ่ง แล้วคณะรัฐบาลอยากจะ ออกกฎหมายอะไรแก้ปัญหาอะไรเสนอโปรเจกต์อะไรทำอะไรเงี้ย ก็ต้องไปขอเสียงจากสส จึงได้2ดุล2ดุลจึงจะออกกฎหมายได้นะ เป็นแบบนั้นนะฮะ ทีนี้ เราไม่ต้องมาอาศัยพวกนี้แล้วไม่ต้องอาศัยแล้ว เรามาใช้ทางเทคนิคเลย ทางลัดสั้นเร็วไวนะครับทางเทคนิคนะครับ นะทุกๆบ้านเนี่ยนะ อันนี้ก็ อยู่ ไม่เรียกชนบทเรียก หมู่บ้าน นะ ก็สวน นะครับ ที่บ้านแต่ละหลังเนี่ยนะครับก็ ต้องคิดเทคนิคใหม่ละมีเทคนิคมาให้ใช้ละ คือปกครองเองเลย นะใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ <coughs> ไม่ใช่ลัทธิธรรมนูญละ ก็คือไม่มีการเลือกตั้ง <coughs> ใช้ลัทธิ <coughs> ขอไป ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจก็คือบ้านแต่ละหลังเนี่ย จะปกครองประเทศเองละโดยส่งลูกบ้านนะก็คือคนแต่ละคนที่อยู่ในบ้านเนี่ย ก็มาเป็นประมุขฝ่ายปกครองเป็นตัวรัฐบาลเลยอ่ะพูดง่าย นะ ถ้าท่านจะมีอำนาจ3ดุลแต่ก่อนจะมี3ดุลท่านต้อง ให้รัฐบาลเฉพาะกาลเนี่ยทำงานแทนท่านก่อน2 ปี นะ2 ปีซึ่งเขาจะใช้อำนาจ3ดุลให้กับท่านให้กับประชาชนเลย เพราะฉะนั้นประชาชนก็จะได้มีตัวแทนที่มีอำนาจ3ดุล ท่านจะไปเลือกทำไมตัวแทนพวกสสมันมีแค่ดุลเดียว มันมีแค่ดุลเดียวแล้วมันก็ไปเล่นเกมการเมืองกันด้วยกัน เจรจาเพื่อให้ได้2ดุล กว่าจะได้2ดุลโอ้โหเกมการเมืองเขาเจรจากันน้ำหน้าเละเทะที่เล่นกันอยู่นั่นแหละ แต่ท่านเลือก ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจท่านจะได้ตัวแทน ซึ่งก็คือขบวนกู้ชาติพระจักรสองนั่นเอง ก็จะเป็นรัฐบาลราชการมีอำนาจสามดุลเลย เพราะฉะนั้นสามดุลมันจึงแก้ปัญหาเร็วไวท่านจะไปเลือกทำไมพวกสสพรรคการเมืองมันมีแค่ดุลเดียว มันแก้ปัญหาไม่ได้ทันเร็วไว เพราะฉะนั้นท่านต้องเลือกขบวนกู้ชาติพระจักรสองที่มีอำนาจสามดุลนะมันจึงแก้ปัญหาประเทศเร็วไว แล้วมันทำให้ท่านมีความมั่งคั่ง เพราะทุกคนจะได้ทุนสำรองคนละ4 ล้านถึง16 ล้านแล้วผมอัพขึ้นไปเป็น6 ล้านถึง20 ล้านแล้วนะแต่ก่อนจะได้ตรงนั้นท่านต้องส่งใบแสดงเจตจำนงมานะใบแสดงเจตจำนงนะครับ แล้วใบแสดงเจตจำนงนั้นมันก็มีการลงทุนสร้างประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์การลงทุนเนี่ยทุกคนต้องลงทุนใน The Super Standard Thailand นะท่านจะได้มาตรฐานสูงสูงกว่ายุโรปและอเมริกานะ The Super Standard Thailand มี 4 แพลตฟอร์มไอ้4แพลตฟอร์มที่ท่านจ่ายแพลตฟอร์มละ1 บาท จ่ายไป4แพลตฟอร์มก็4 บาท วันหนึ่งจ่าย 4 บาทเป็นเวลา 10 ปีเป็นเงิน 14,600 14,600 ท่านไม่ต้องออก ท่านมาออกไอ้400 แรกเนี่ยที่จะเข้าสมัครเป็นประมุขฝ่ายปกครองเป็นตัวรัฐบาล 400 แรกนี่นะและเวลาท่านลงทุน 400 ท่านจะได้คืน 4 ล้าน ให้คิดอย่างเงี้ยนะ4 ล้าน แล้วผมอัพเป็น 6 ล้านจำไว้นะ ลงทุน 400 ได้คืน 4 ล้าน ภายใน 2 เดือนอ่ะ ถ้าท่านทำเร็วภายใน 2 เดือน ท่านก็จะได้ 4 ล้าน แต่ผมอัพเป็น 6 ล้านแล้ว ก็เท่ากับว่าลงทุน 400 ได้ 6 ล้านนะขอให้จำสูตรนี้ไว้ ลงทุน 400 ได้ 6 ล้าน เพราะฉะนั้น 400 ท่านออกไปก่อน แล้วที่นี่ไม่ใช่เป็นเกมการโกง ไม่ใช่การ money เกม money มาโกงชาวบ้านไม่ใช่นะครับ อันนี้เปิดเผยตัวตน อันนี้เป็นระบบการปกครอง เป็นการลงทุนทางการปกครอง บอกแล้วกันเป็นการลงทุนทางการปกครองนะฮะได้ไม่ได้ ก็ว่ากันไม่ได้ท่านก็ได้ของ ผมก็มีของให้ท่านจ่ายมา400ท่านก็ได้ของเป็นเสื้อเป็นหมวกเป็นแมสอะไรผมตีมูลค่า400ก็ได้ไอ้ของเหล่านี้นะเพราะนั้นเจ้ากันเท่ากันไม่มีใครโกงใครนะเพราะนั้นท่านก็ส่งลงทุนแค่400แต่ได้คืน4 ล้าน หรือไม่ก็6 ล้านเนี่ยนะแล้วมาทำให้ตำบลท่านแต่ละตำบลมีเงินเข้ามา100 ล้าน เป็นเงินมา support ก่อน และเงิน100 ล้านจะแบ่งเป็น20 ล้าน ที่บ้านมาจ่ายกับคนที่มาสนับสนุนจัดตั้งองค์การตำบลอำนาจคนที่เป็นจิตอาสาทั้งหลายมารณรงค์มาเป็นติวเตอร์มาฝึกหัดประชาชนมาอธิบายให้ลูกบ้านทั้งหลายได้ตื่นตัวเข้าใจกัน วันนี้ระบบใหม่แล้วเราไม่ต้องไปฟังนักการเมืองอีกแล้วไม่ต้องใช้บริการพวกพรรคการเมืองอีกแล้วให้มันจบสิ้นยุคไปเลย ไม่ต้องไปเล่นเกมการเมืองมันไม่ต้องไปฟังมันหรอก มันกัดกันเหมือนเดิมท่านไม่ต้องไปฟังมันมันกัดกันเหมือนเดิมกัดเหมือนกันเหมือนอะไรท่านก็พูดเอาเองแล้วกัน ผมไม่อยากจะพูด <laughs> นะเพราะนั้น เลิกใช้ระบบระบอบเก่าเปลี่ยนมาใช้ระบบระบอบใหม่ ที่ เป็นลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจเป็นครอบครัวของท่านเอง ท่านจะไปใช้ทำไมนะไอ้ ลัทธิรัฐธรรมนูญนะ ซึ่งเป็นของหลอก นะ รัฐธรรมนูญก็หลอก ให้เราใช้ประชาธิปไตยปลอม <laughs> มันหลอกกันอยู่ตลอดเวลาหลอกมาตั้งนานหลอกมาตั้ง90 ปี เพราะนั้นท่านอย่าได้ไปรักษาสารมันต่อไอ้ลัทธิรัฐธรรมนูญท่านต้องมาใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจซึ่งไม่หลอก ไม่หลอกอย่างแน่แท้นะเพราะมาช่วยท่าน มาพาออกจากไอ้ลัทธิหลอกก็คือลัทธิธรรมนูญนั่นเอง มาสู่ลัทธิประชาธิปไตย ชั้นสูง จะเรียกเป็นลัทธิประชาธิปไตยก็ได้นะประชาธิปไตยชั้นสูงนะฮะ แต่ที่นี่จะเรียกว่าลัทธิ ครอบครัวไทยมหาอำนาจเพราะว่า คนในบ้านเจ้าบ้านเป็นผู้ที่สั่งลูกบ้านแล้วลูกบ้านก็ action ด้วยการส่งไปแสดงเจตจำนงมาเนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะ เมื่อส่งมาเนี่ยถ้าท่านทำเร็วกันทุกบ้านนะ ทำเร็วภายใน1 เดือนก็ได้แต่ผมตีว่าภายใน2 เดือนอ่ะ ก็เหมือนกับเดือนครึ่งอ่ะเหมือนกับไอ้เวลาเขายุบสภาก็เดือนครึ่งใช่ไหมเหมือนกัน ใช้สูตรเดียวกับพวก ยุบสภาเนี่ยยุบสภาก็ต้องได้รัฐบาลใหม่เหมือนกันแทนที่จะได้รัฐบาลที่ พูดมาจากพรรคการเมือง ก็เป็นรัฐบาลที่มาจากขบวนกู้ชาติประทักษ์สองซึ่งมีอำนาจ3 ดุล แก้ปัญหาได้เร็วไว ถ้าท่านจะไปเลือกทำไมไอ้พวกพรรคการเมืองมันไม่ได้แค่ดุลเดียวจำไว้ นะท่านต้องเลือก ไอ้ขบวนกู้ชาติประทักษ์สองที่มีอำนาจ3 ดุลเขาจึงจะ แก้ปัญหาประเทศได้เร็วไว ทันท่วงทีเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยเปลี่ยนระบบเป็นระบอบ นำเงินมาสู่ท่าน คนละ6 ล้านนะครับเป็นแบบนี้ ท่านก็ต้องถามต่ออ้าวแล้ว เอาเงินที่ไหนมา เงินไม่ได้กู้ ไม่ได้ยืมนะ เป็นเงินที่ ธนาคารแห่งชาติเนี่ยจะ ธนาคารแห่งชาติจะออกไป สำหรับเข้าตำบลตำบลละ100 ล้านออกให้อันนี้ธนาคารชาติออกให้แต่ไอ้6 ล้านเนี่ยมันจะมา จาก การทำดีลข้อตกลงกัน นะที่ท่านจะเป็นมนุษย์ทองคำวินัยต้องสมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัยนะครับ เมื่อสมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัยแล้ว นะ เมื่อสมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัยแล้ว นั่นแหละจึงจะได้6 ล้าน มันมี2แบบนะสมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัยภายในประเทศได้6 ล้าน ถ้าเราไปทำดีลกับต่างประเทศได้20 ล้าน มี2แบบ แต่ภายในต้องจัดการภายในประเทศก่อนให้ได้ก่อนเมื่อจัดการภายในประเทศได้แล้ว ต่างประเทศเดี๋ยวเขาจะตามมาเองเราต้องจัดการภายในประเทศก่อน แต่จะจัดการภายในประเทศก่อนได้ก็ต้องไปจัดการให้แต่ละตำบลได้100 ล้านก่อนซึ่งธนาคารแห่งชาติจะออกให้ก่อนและเงิน100 ล้าน แต่ละตำบลเป็นเงินของประชาชนที่ทำข้อตกลงกับ ธนาคารแห่งชาติประชาชนรับผิดชอบดูแลเองเพราะทุกคนจ่ายวันละ4 บาท 10 ปีเป็นเงิน 14,600 ไอ้ส่วน400ท่านก็จ่าย มาซื้อกล่องขวัญ ที่ปไตยของ เนี่ย ของขบวนกู้ชาติสักสองเนี่ยนะ มันก็ เป็นเหตุผลอย่างนี้แหละดังนั้น รีบทำเทคนิคนี้ด่วนนะ ในช่วงที่เขายุบสภาประชาชนก็ประกาศยุบเหมือนกันเพราะประชาชนก็มีอำนาจ3ดุลก็ยุบได้เหมือนกัน รัฐบาลเขาประกาศยุบสภาแต่เราประกาศยุบระบบระบอบเลย ยุบกลไกรัฐเลยเป็นอย่างนี้นะฮะ จึงจะเรียกว่า เป็นการเปลี่ยนที่แท้จริง นะฮะ ประกาศยุบสภาเป็นสิทธิ์ของนายก ซึ่งทำไปตามรัฐธรรมนูญ นะก็แค่เป็นการเปลี่ยนคนนั่นเองแต่วงจรเก่ายังอยู่ ลัทธิเก่ายังอยู่ โครงสร้างเก่ายังอยู่วัฒนธรรมการเมืองเก่ายังอยู่ความเน่าบูดเหม็นก็ยังอยู่ความขัดแย้งก็ยังอยู่ท่านจะเลือกไปทำไมนะ ต้องรอให้เสียงมอไซค์มา <laughs> ท่านจะเลือกไปทำไมนะผมพูดมาเนี่ยท่านเห็นภาพท่านรู้ท่านเข้าใจอยู่แล้ว เพียงแต่ท่านทั้งหลายยังทำใจไม่ได้ มาเจอของใหม่ไม่เคยเจอและอย่างคนพูดเป็นชาวบ้านธรรมดาเนี่ย เอ๊ะมันเชื่อได้ไหมเนี่ยผมก็ไปดูคลิปผมแล้วกันผมอธิบายบอกแล้ว ท่านไปบอกสื่อให้สื่อไปตรวจสอบดูเลยว่า ไอ้องค์ความรู้ที่ผมมีเนี่ยเอาไปเทียบกับของเมืองนอกของฝรั่งเลยนะ ว่าอันไหนมันดีอันไหนที่ประชาชนได้ประโยชน์สูงสุดอันไหนที่มันใช่อันไหนมันถูกต้อง เอาไปเทียบกันเลยอย่างนั้นเลยนะครับ เพราะนั้น อย่ามาสงสัยว่าผมเป็นใครท่านควรจะสงสัยว่าท่านเป็นใครเป็นคนไทยจริงๆหรือเปล่า ทำไมพาประเทศเดินวนอยู่ในวงจรน้ำเน่าอีกต่อไปท่านเป็นใครกันแน่ จึงทำร้ายประเทศอย่างต่อเนื่องโดยไม่รู้ตัวต้องถามตัวเองอย่างนี้ครับ นี่แหละ นะ เพราะฉะนั้น ตื่นกันทั้งบ้านทั้งเมืองได้แล้วนะเอาละผมคลิปนี้ขอจบเพียงนี้ผมเราเดินไปซื้อกับข้าวกิน เดี๋ยวจะเจอฝูง สุนัขอาจจะมี <laughs> เอาเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ